ข้อ 96 direction choose the correct answer เลือกคำตอบที่ถูกต้องทาชิ a monk monk คือใคร พระ นี่ก็ต้องแปลว่าเป็น นะคะทาชิเป็นพระ and he จุดๆ from Tibet แบบนี้บอกได้เลยว่าต้องมาจากทิเบต เราใช้คำพูดว่าเขามาจาก he from ใช่ไหมคะแต่เมื่อเป็น he ปุ๊บแล้วนี่เป็น is แสดงว่ามันเป็นเรื่องปัจจุบันคำมันก็ต้องเป็น verb ที่เติม s เพราะประธานเป็น he ดังนั้น อิงอิงเอาออกไป เอาออกไปเหลืออันนี้เขาบอกว่ามาจากทิเบต He likes doing chore chore หมายถึงอะไร งานบ้าน ชอบทำงานบ้าน right now right now แปลว่า เอาแล้วตัวบอกเวลามาแล้ว เห็น now ปุ๊บ แสดงต้อง be ไม่ใช่ sit เฉยๆแล้ว เลือกได้เลยนะข้อ 97 เกิดเมื่อไหร่ มีตัวบอกเวลากี่ที่ พอรู้เวลาเสร็จเลือก verb เลยค่ะ verb ช่องหนึ่งเติม s es หรือจะเป็น verb ช่องสองหรือจะเป็น verb be อ๋ออันนี้ choice choice เป็นอะไรคะ มี verb ช่องหนึ่ง มี verb to have บวก verb ช่องสาม มี verb ช่องสองอ่ะโอเค We are here in Moscow เห็นอะไรลูก หนูบอกว่ามันต้องเป็นอะไรเติม ed เพราะหนูเห็นอะไรคะ last Tuesday อังคารที่แล้วมันต้องใช้ verb ช่องสองค่ะครู เพราะฉะนั้น เอาออก เอาออก เอาออกโอเค we นะคะเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยมาถึงกับวันอังคารที่แล้ว and we here อยู่ที่นี่ for 4 day for 4 day เด็กๆ คุ้นๆกับคำว่า since กับ for ไหมคะ since กับ for ใช้คู่กับ verb to have บวก verb ช่องที่สามเมื่อไหร่ก็ตามหนูเจอในประโยคมีคำว่า since มีคำว่า for already just never ever คำเหล่านี้เป็นคำที่ใช้เพื่อบอกว่า เราได้กระทำบางอย่างมาตั้งแต่ นี่คือ now นะ ตอนนี้ อันนี้คืออดีต อดีต past ที่ครูกากบาทเนี่ย เริ่มทำตั้งแต่ในอดีต ยาวมาถึงณบัด now เมื่อไหร่ก็ตามมีการบ่งบอกว่าฉันทำมาตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้ มันจะให้ใช้ verb to have บวกด้วย verb ช่องที่สามดังนั้นข้อที่ถูกก็ต้องเป็นข้อนี้ข้อสอง จำเอาไว้ว่าจุดนะกรณีแบบนี้ทำตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้รู้ได้ไง ก็นี่ไงมีตัวบอกเวลาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมัน for เป็นเวลา for ก็คือเป็นเวลา for เนี่ยเท่ากับจำนวนเวลา for four เห็นปะมีจำนวนตามมาเลยไหม for four เนี่ยมีจำนวนแล้วก็ four day แต่ถ้าเราใช้คำว่า since since มันจะเป็นจุดจุดเริ่มต้นทำถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมัน4วันมาแล้ว for 4 day อันนี้คือวันพุธ แสดงว่าเขาเริ่มทำวันไหนคะ อันนี้พุธใช่ไหมคะ ก็ต้องอังคารหนึ่งสี่วันหนึ่งสองสามสี่อ่ะเพราะฉะนั้น อังคารจันทร์อ่ะวันเสาร์แสดงว่าถ้าเราใช้ since กับตรงนี้นะคะ มันจะใช้คำว่า since วันเสาร์นะคะ Saturday ได้เลย คือเขาจะใช้ for หรือเขาใช้ since ก็ได้ในการบอก เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้จำไว้เลยนะคะ ลูกหนูไปเจอในข้อสอบ ถ้าหนูเจอ since เจอ for already never ever just พวกนี้ มันจะต้องใช้รูปแบบ form verb to have บวก verb ช่องสาม